สวัสดี Socialcam จ้า ตอนนี้นะเรามาเวียนเทียนกันสองสาว เห็นไหม ก็โบสถ์ที่นี่นะสวยมาก แต่คือเราอ่ะไม่รู้ว่าเขาเวียนกันยังไง
ช่วยบอกเราหน่อยสิ
รู้ว่าเวียนนะ แต่ว่าคือมันไม่มีใครแบบว่าเดินเวียนเลยดู มันแบบว่า มีแต่คนมาถ่ายรูปอะไรกันนี้ แล้วเขาเวียนกันยังไงคะ เขามาถึงเขาก็เข้าไปในโบสถ์กันนะแล้วเราจะทำยังไงกันดี เธออยากโชว์หนังหน้านางมากเลย
อืม
เขาเล่นหนังหน้านาง
อืม
นี่เราแต่งหน้าสวยไหม แต่ว่าเราจะงดเหล้าเข้าพรรษานะ พรุ่งนี้เข้าพรรษา แต่วันนี้เราอาจจะยังไม่งดน่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราขอไปหาที่เวียนเทียนก่อนนะ ตอนนี้ฉันงงมากเลยนะ อนุโมทนากับเราด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองเรานะ บ๊ายบาย